Honda Civic ครับผมล้อแม็กขอบ สิบแปด นี่สเกิร์ตรอบคันครับผม เอกลักษณ์ของ Civic ครับผมนี่ ถึงรถคันนี้จะเครื่องแรง แต่มันก็แซงคนในใจเธอไม่ได้อยู่ดีอ่า เห็นถามกันเยอะใช่ไหม Honda Civic ใช่ไหมวันนี้เอาเข้ามาให้แล้วนะ แล้วสวยด้วย โอ้โห มาดูครับผม รถเข้ามาอีกหนึ่งคัน Honda Civic ครับผม เครื่อง หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันสิบแปด ครับ มาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันแบบนี้เลย สวยๆมาดูรายละเอียดของเขากันหน่อย ด้านหน้าครับผม กระจังหน้านะครับ สีดำตัดด้วยโลโก้โครเมียมนะครับ แล้วก็สเกิร์ตหน้าครับผม ไฟตัดหมอกนี่ นี่ไฟเลี้ยวตรงตรงข้างนี้เท่จริงๆ สวย มาดูในส่วนของล้อแม็กของเรากันบ้างนะครับ ล้อแม็กขอบ สิบแปด นี่ รับด้วยหน้ายาง สอง สาม ห้า สี่ ห้า อาร์ สิบแปด มันรับเข้ากันจริงๆ รถสีขาวแม็กสีดำเนี่ย แล้วสเกิร์ตครับผม นี่สเกิร์ตรอบคันครับผม ลายคาดตัดด้วย ขาวแดงดำว่าเป็นไง เท่เปล่าเออ มาดูด้านท้ายของเขาด้วย เห็นไหม ด้านท้ายก็มีชุดแต่งสเกิร์ตตรงด้านหลังนี่เห็นไหม มีท่อหลอกนะครับเนี่ยแต่ผมไม่หลอกใครนะ มีแค่ท่อหลอกเฉยๆ <laughs> สเกิร์ตสปอยเลอร์ อันนี้สปอยเลอร์นะ แล้วก็เอกลักษณ์ของ Civic ครับผม นี่ไฟท้าย เฮ้ย เห็นเราอยากได้อ่ะ อ่ะ ดูภายนอกแล้ว ดูภายในกันต่อครับผม นี่ภายในก็หรูหรา โอ้ขอนั่งหน่อยได้ไหม มันแบบมันได้อารมณ์จริงเลย Civic เนี่ย โอ้เป็นรถในฝันจริงๆครับผมอ่าส่วนรายละเอียดภายในครับ ยังคงสวยยังคงงาม สุดๆครับผม นี่คอนโซลแอร์แบ็กคู่นะครับ ซ้ายขวา นี่พวงมาลัย multifunction นะครับผม แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ ออปชั่นต่างๆ มีอะไรบ้างโหมด eco อ่าเบรกมือเบรกไฟฟ้านะครับผม แล้วก็กุญแจของเขาก็เป็นกุญแจรีโมทแบบนี้หน้าจอเครื่องเสียงนะครับสองดินอ่ะเดี๋ยวดูหน่อยสตาร์ทเครื่องหน่อยว่าเลขไมล์ของรถคันนี้อยู่ที่เท่าไหร่ลองสตาร์ทเครื่องหน่อยสิ โอ้โห เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนี่ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสามสิบสาม กิโลเมตรโอ้รถปี สองพันสิบแปด วิ่งใช้งานก็อยู่ในเกณฑ์การใช้งานปกติครับผมแสนสามนะ โอ้โหไปสตาร์ทเครื่องแล้วนะเนี่ยสตาร์ทเครื่องแล้วนะไปดูห้องเครื่องกันหน่อยสิ แล้วเรื่อง Civic นะครับ เรื่องความแรงไม่ต้องห่วง อันนี้เนี่ยรถนี่ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดดีนะพี่นะ แต่ว่าอยากจะโชว์เพราะรถเข้าใหม่มันสวยมากจริงๆเลย นี่ครับห้องเครื่องก็เป็นห้องเครื่องเดิมนะพี่นะ ห้องเครื่องเดิมๆคันหน้าเดิมโครงสร้างเดิมไม่มีร่องรอยการรื้อแงะแกะซ่อมไม่มีร่องรอยการติดแก๊สมาแม้แต่อย่างใดครับผม อยากโชว์มากอยากโชว์มากรถเข้าใหม่เนี่ยเห็นไหมล้างหยดยังติ๊งติ๊งติ๊งอยู่เลยนะครับผมเครื่องเงียบนะครับ เดินเรียบนี่หนึ่งจุดแปด เท่ๆสำหรับสาย Honda Civic นะครับ พี่ๆท่านใดที่กำลังมองหา Civic เอฟ ซี นะครับ ตัวนี้เครื่อง หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันสิบแปด เราเปิดราคาให้กับพี่ทุกท่านที่อยากได้ ในราคาเพียงแค่ ห้ แสนห้าหมื่นเก้าพัน ออกรถ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า โอ้โหประกันภัยชั้นหนึ่งประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปี สองหมื่นโลประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำแล้วก็มีบริการจัดไฟแนนซ์พร้อมส่งมอบรถยนต์ถึงหน้าบ้าน เอาไหม ถ้าเอามาเอาเลยครับผมก่อนที่จะมีคนอื่นมาเอาไปก่อนอ่ามาเลยครับผมซีวี
Here we go!